มักแอปเปิลหน่อยพี่น้อง สวัสดียามเช้าครับผม เดี๋ยวผมพามาเก็บลูกแอปเปิลเล็กๆนะฮะ มันจะออกเปรี้ยวอมหวานหวานฝาดฝาด คือบักท่านบ้านเฮาพี่น้อง เยอะมากเลย คนที่นี่เขาจะไม่กินนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เยอะมาก สุกเต็มต้นเลย ดู เห็นไหม ไกลๆพี่น้อง ปลาโลนไว้แล้วคุณนะ โอ้ย หลายหลาย เยอะมากเลย คุณนะโลน โอ้ย โลนตุบตับตุบตับ โลนใส่หัว อร่อยอยู่นะ ออกเปรี้ยวๆนิดหนึ่ง นี่ต้องทำพริกเกลือมา หรือไม่ก็น้ำปลาหวานได้เลย เต็มต้นเลยเนาะ ร่วงเยอะมากดู โอ้ย สุกง่อมหมดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมจะทำพริกน้ำปลาหวานลงมานะ ดู เต็มหมดเลยอะ เยอะมากเลยดู นี่นะ พวงนี้นะแบบเห็นไหม อร่อยใช้ได้อยู่ ดู มันเยอะมาก เยอะจนเขาเขาไม่เก็บกินนะ อร่อยอยู่นะ ผมกินอยู่ อย่างนี้เห็นไหม อร่อย มันจะออกเปรี้ยวๆอมหวานหน่อย อร่อยครับ เยอะมาก สุกง่อมเลยพี่น้อง กินคือหมักท่านเหมือนเห่าอ่ะ ผมว่านะรสชาติคล้ายๆพุทราพุทราบ้านเรานะ เยอะมากเลย เยอะเต็มต้นเลยนะ ข้างบน ผมก็ทำพริกเกลือมากินดีกว่า ให้ดูใกล้ๆ พริกเกลือน้ำปลาหวานนะ สุกเต็มต้นเลย ร่วงแบบ เสียดายมากเลย วันนี้อยู่หน้าบ้านยายกับป่า พี่เจนนี่โจยังไม่ไม่ได้แวะมา ถ้านางมาเจอนางคงแบบ มาเก็บไปแล้วล่ะ สูงทั้งต้นเลยนะครับ ดูต้นเบ้อเร่อเลย ต้นใหญ่ ข้างล่างร่วงร่วงเต็มหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นต้นเล็ก อันนี้สีจะคนละแบบกันนะ ก็เริ่มสุกแล้วล่ะ มันก็จะเป็นเปรี้ยวอม มีความรสรสฝาดนิดนึง ตอนนี้ยังเขียวอยู่ครับ ตอนนี้ไม่น่ากินลูกเล็ก ลูกเหมือนมะยมเลยเออรสชาติคล้ายๆมะยมแต่เปรี้ยวน้อยกว่า จะเป็นแอปเปิลนะครับ อันนี้ แต่อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยจริงๆ อมเปรี้ยว เดี๋ยวขอเวลาทำพริก พริกน้ำตาน้ำปลาหวานก่อน เดี๋ยวก็ลงมา นั่งกินใต้ต้นมันเลย รอกินข้าวก่อน ป่ากำลังทำกับข้าวอยู่ คุยโทรศัพท์อยู่ข้างนอก
ว่างัวเป็นโรคเป็นตุ่มน่ะ
ฮะ
งัวเป็นโรคเป็นตุ่มเศร้าหรอบ่
มันก็ห่างแล้ว
น่ะ
ไประบนบอก เอ้าคือว่ามีคือแนวเห็นเห็น
ผู้ใดถือเลขอ่ะ
ฮะ
ผู้ใดถือเลข
ต้องได้ลอตเตอรี่เลขนะ
จักโคล่ะ
เอ้ คู่หนึ่ง
บ่แม่นอยากหยอกเงินล้านว่าเจ้าของถือเลขอยู่ตลอดบ่น้อ
ห่วย ผู้ใดสิไปยักจอกเงินล้านเนาะเงินล้านกับเงินล้านก็เป็นเงินไปแห้งล่ะ
มัน มันก็สิถือกูงวดกูงวดแท้
ห่วยเฮ็ดจังไดได้คนมันเนาะ
ไอ้เลขลาวก็ถือเพิ่นว่า
ตัว
มันมันออกตัวไหนวะมันออกไอ้
หนึ่งสองสามบ่มีคนซื้อบ่หนึ่งสองสาม
บ่บ่บ่
บุญฮอ บุญฮอเงียบบ่บุญฮอ
พอเงียบพอเงียบ
อืม
มันออกตัวไหนวะ
มันออกเจ็ดห้าก็
เจ็ดเก้า
สี่เก้าเจ็ดหรือสี่เจ็ดเก้าจ้ะ
นั่นแม่นอีหลี เจ็ดหายังว่าข่อยบ่ซื้อสองตัวถ้าข่อยซื้อสองตัวข่อยก็ถูก
ว่าจอนมักรวย
โอ้ยนาคมน่ะเพิ่นแฮงฝันว่าเพิ่นขับรถจนเราบ่ตาสื่อสองตู้
กูซื้อไปสามตัวสามเจ็ดห้า